ละเอียดพอครับ
ก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยครับ อยู่ผมก๊อต วันนี้จะมามีเด็กคนหนึ่งมาขอ request เกี่ยวกับเกมนี้ เนี่ย ให้ดูก่อน เป็นคลิปเมื่อของเดือนที่แล้วนะ จะเดือนหนึ่งแล้ว อ่ะ เด็กคนนี้นะขอ
ถูกดึงตัวเรียบเลยครับ
งั้นก็มาเริ่มกันเลย เข้ามาที่คลิปนี้
ไปทางด้านโรมาดันตินะครับ
อ้าวขึ้นโปรโมท Genshin เฉยเลย
ไล่มาก่อนแล้วครับ
ฮ่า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  เนี่ย
เป็นสองต่อห้านะครับ
ก่อนอื่นนะ เนี่ย เข้าไปที่ลิงก์ตัวเข้าไปที่
ไทยเป็นคนเสิร์ฟครับ
เข้าไปที่ลิงก์อันนี้ แล้วก็กดดาวน์โหลดเลย
ลูกนี้แรงไปหรือเปล่าครับแหมสะบัดข้อมือแรงเข้าไปหน่อย
ที่จริงโหลดไว้อยู่แล้วแหละ
ออกจากมือนี่เห็นเลยครับ
แต่นี่ช่วยสอนดาวน์โหลดไง ให้มันโหลดเสร็จก่อน
โอ้โหนี่ครับเขาพยายามจะเข้ามาชิดนะจังหวะเข้าถึงนี่เหรียญไม่ดีแล้วครับนี่ครับเราโยนไปให้เขาก่อนนะครับแล้วเขาจะตามมาซ้ำครับ
อ่ะ หลังจากโหลดเสร็จปุ๊บ กดติดตั้งปกติแล้วแหละ อ่ะ กดติดตั้งปกติ
ทุบต่อเนื่องนะครับและไล่มาแล้วครับเป็นสี่ต่อหกนะครับตัวจากซ้ายจากขวานะครับทองครับทางด้านของอันตการทุบลงไปดีครับ
อ่ะเสร็จแล้ว อันนี้ หนึ่งจุดหนึ่งนะเวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่ง ก็คือลิงก์ด้านบนที่อยู่ในหน้าคลิปที่ทำก่อนหน้านี้ อ่ะ กดเปิดไป
นี่ครับเขาพยายามพยายามย้ำที่ที่ตัวนะครับ
กดตัวนี้
แรงมีแก้ไขครับแพ้
อ่ะ แล้วมันก็จะเข้าที่หน้าเกม
ชิดตัวแล้วนะครับ
แต่รอโหลดสักพักหนึ่ง
เจ็ดต่อสี่ครับอินโดนีเซียนำคู่ของไทยเราครับเอาละครับทำได้ดีครับ
รอไปสักแป๊บหนึ่ง เพราะว่าไม่อยากตัดคลิป เพราะว่าตัดคลิปไม่ค่อยเป็น
ตียัดเข้าตัวเลยนะครับทำให้ทางด้านของราฮายูนี่ตั้งตัวไม่ทันครับเป็นพาเสิร์ฟครับ อือหือลูกนี้ เดี่ยวครับ ให้น้ำหนักมากไปหน่อยครับ
อ่ะ หลังจากเข้าเกมเสร็จแล้ว เข้าไปที่อย่างนี้ ก็เข้าเกมปกติแล้วแหละ อ่ะ มาเช็ค e มาเช็คตรงนี้ก่อน
เกมเร็วตอนนี้
อ่ะ แปลว่าอันนี้เราโหลดมาเสร็จแล้ว
นี่ครับเตาตีพยายาม
จากนั้นออกจากเกม
แก้ไขได้ครับ หยอดบ้างครับ
อ่ะเดี๋ยว แล้วทีนี้ทำไงต่อ
นี่ครับเกมหน้านี้ต้องทำให้ดีนะครับ
เพราะว่าไอ้ที่เวอร์ชั่นที่ลงคลิป
เหนียวจริง
part แรกไปก็คือ หนึ่งจุดเจ็ด
มีหนักมีเบาสลับกันไปนะครับ
อ่ะ จากนั้นหลังจากเราเช็คตัว หนึ่งจุดหนึ่ง เสร็จแล้ว เพราะว่ามัน mod เสร็จแล้วก็ มาโหลดอันนี้ต่อ
ขาดไปเองครับ
เนี่ยนะมาโหลด หนึ่งจุดแปดจุดเจ็ดต่อแล้วกดดาวน์โหลดไปเลย
จังหวะที่หยอด
อ่า เดี๋ยวจะโหลดให้ดูอีกรอบนะครับ
ให้ชิดเน็ตที่สุดเลยครับ
เดี๋ยวมันจะช้านิดนึง
ก็เรายังตามอยู่นะ
กดดาวน์โหลดอย่างนี้ไป
อินโดนีเซียเป็นฝ่ายนำอยู่ครับเก้าต่อห้านะครับในเกมแรกนะครับในการชิงชนะเลิศ
อ่ะ
แบดมินตันนะครับประเภทหญิงคู่
จะขอเช็ค ตัวดาวน์โหลดหน่อย อันนี้ อ่ะ พี่จะ เนี่ย หลังจากเราโหลดเสร็จปุ๊บเนี่ย เนี่ย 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 อ่ะ อัปเดต หนึ่งจุดแปดจุดเจ็ด นะ แล้วกดอัปเดตไป
ดูกันต่อครับ ทุบสองดาบยังไม่ตายครับ โอ้ เหนียวเหมือนกันครับอินโดนีเซีย โอ้โห ครับ
มันเป็นกิจเกรงใจครับไม่มีใครรับ
โอ้โหนี่ครับ
ซ้ายคนขวาคนครับ
เนี่ย เวลาอัปเดตมันจะช้านิดนึง มันแล้วแต่เครื่องของ อันนี้ใช้อีกเครื่องนึงมาโหลดนะ
ทำไมเธอไม่พลาด
ขี้เกียจเอาเครื่องแรกมาโหลด
คิดกันอย่างนั้นน่ะ
มองหน้ากันเลยครับ
อ่ะ จากนั้นถ้าติดตั้งเสร็จแล้วก็เปิดเลย
ของเบญจภากับนันทการครับ คุณแยกออกไหมถ้าไม่เห็นเพื่อ
คนหนึ่งเนี่ยตัวสูงหนึ่งเนี่ยจะดูเทียบด้วยความสูงกันนะครับนันทการอาจจะสูงน้อยกว่า
อ่ะ มันจะขึ้นอย่างนี้แหละ
พาไปสูงกว่านิดนึง
เนี่ย นี่นะ
ลีลา
มันจะเป็นอย่างนี้เลย ถ้าเราอัปเดต หนึ่งจุดแปดจุดเจ็ด มันจะเป็นอย่างนี้
มูนานี่คือทางด้านเบญญาภานะครับ
อุ๊ย โทษโทษ ดันคลิกลิงก์ของ Angry Birds Friends ซะได้
เนี่ยครับตอนนี้เป็นนันทการนะครับที่วนขึ้นมาในแดนหน้าครับ
เหลือหนึ่งคะแนนครับ แปดต่อเก้า
อ่ะ เนี่ยจะเห็นว่า ถ้าเราอัปเดต เราจะได้รถ เราจะสามารถเอาเพชรเนี่ย ซื้อรถไอ้พวกนี้ได้แล้ว ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับสอนโหลด Angry Birds Go ทั้งสองเวอร์ชัน แล้วก็ให้ทำยังไง
เสียครับ
สำหรับวันนี้ก็ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย